เข้าโค้งบ้านโป่งผ่านมาแล้วนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานีนะครับ ไปทางกรุงเทพ กำลังจะลอดสะพานเกือกม้านะครับ บริเวณชุมชน บ้านดงยางนะครับ ขบวนนี้เป็นขบวน ด่วนพิเศษนั่งปรับอากาศทั้งขบวนนะครับ เครื่องยนต์แบบคัมมิน เอ็น พี เอ แปดห้าห้า อาร์ หนึ่ง นะครับ ขนาด สามร้อยห้าสิบ แรงม้าแบบอิสระนะครับ วันนี้พ่วงกันมา สามคันครับ พ่วงกันมา สามคันนะครับ เท่ากับ สามแรงม้า สามเครื่องยนต์นะครับ สามเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ละ สามร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ หวีดสนั่นตลอดทางนะครับ ขบวนนี้ถือว่าการออกตัวหรือว่าการเข้าจอดทำเวลาได้ดีนะครับ กว่าหัวรถจักรนะครับ นี่จากประเทศเกาหลีใต้นะฮะ ส่งเข้าประกวดนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษ ที่ สี่สิบสี่ ต้นทางสุราษฎร์ธานีปลายทางกรุงเทพ ด้านหน้าสะพานลอยด้านไกลๆนะครับ เป็นสะพานเกือกม้านะครับ ที่ชุมชน หนองปลาดุกนะครับ อยู่ในย่านของชุมทางหนองปลาดุก ขบวนนี้ไม่จอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็จะวิ่งผ่านไปเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ